Good morning นักศึกษาทุกคนนะคะ
ค่ะ Good morning ค่ะ นักศึกษาที่รักทุกคนค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากมาเน้นย้ำนะคะ เกี่ยวกับชื่อนะคะของกศนของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ หรือว่าตัวย่อสกรนะคะ แล้วกศนอำเภอเมืองของเราก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ หรือตัวย่อของเราสกรจุดอำเภอเมืองชลบุรีค่ะ ค่ะ นักศึกษาพร้อมหรือยังคะ วันนี้เป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะอาจารย์ออน
ใช่ค่ะ
ที่เราเจอกันนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ เรามาดูสิคะวันนี้เราเรียนวิชาอะไรกันนะคะ
เมื่อคราวที่แล้วเราเรียนอะไรนะคะครูปุณเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทักทาย
เราเรียน ใช่ค่ะ การทักทาย นักศึกษาได้ไปทบทวนกันไหมคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรนะคะอาจารย์
การกล่าวลาค่ะ leave taking
ค่ะ ค่ะ การกล่าวลานะคะ หรือว่า leave taking นะคะ
taking ค่ะ
วันนี้เรื่องการกล่าวลาค่ะ ค่ะ เรามาดูสิคะว่าเป็นยังไงนะคะ โดยปกติเนี่ยก่อนจะจบสิ้นการสนทนาตามมารยาทและธรรมเนียมปฏิบัติของคนทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตาม สิ่งสำคัญประการหนึ่งที่ไม่สามารถละเลยได้ก็คือการกล่าวลานะคะ ค่ะ โดยทั่วไปเนี่ย ส่วนสำนวนที่ใช้ในการกล่าวลาก็มีคือ goodbye หรือว่าคำว่า bye นะคะ แปลว่าลาก่อนค่ะ
อย่างอย่างถ้าสมมติเพื่อนเพื่อนคุยกันก็ bye
ค่ะ bye
bye อ่าจะจากแล้ว
ถ้าเป็นทางการหน่อยก็ goodbye อย่างนี้นะคะ
goodbye ค่ะ
อ่า ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสำนวนที่ใช้ในการกล่าวลาอื่นๆอีกนะคะ เช่น ซึ่งจะใช้ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เช่นอะไรบ้างคะอาจารย์
See you
see you นะคะ แล้วเจอกันใหม่
อ่า see you later
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
So long
ลาที อันนี้คือลาทีหมายถึงว่าคนสนิท อาจจะเป็นคนรักก็ได้นะคะ
อ่า ใช
ใช่ไหม่คะอาจารย์อ่า
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ I'll be seeing you
ค่ะ ค่อยคบกันใหม่ค่ะ
Good day
กล่าวลาตอนกลางวันค่ะ
อ่า Good night
อ้าว กล่าวลาตอนกลางคืนค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เรามาดู situation ที่หนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับการสนทนานะคะ เป็นเพื่อนที่สนทนากัน อย่างเช่น สุดาเขาก็พูดว่า Hello มันมานะ
อ่า
อ่าค่ะ
มานักก็ตอบว่า Hello สุดา how are you
อ่าแล้วก็สุดาก็ตอบว่า fine thanks and you ก็หมายถึงว่าเขาเนี่ยสบายดีขอบคุณแล้วแล้วคุณล่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างอ่า
ค่ะ ค่ะ มานักก็ตอบว่า
จ้ะ
very well thanks
อ่า อ่าสบายดี
Where อ่า where มาลีอันนี้ก็คือเขาอ่าอ่าถามถึงบุคคลที่สามนะคะ
อ่า
คือมาลีนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าถามถึงมาลีว่าเป็นยังไงบ้างอ่า
เออ อยู่อยู่ไหนมารีตอนนี้เป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วสุดาเขาตอบว่าไงนะคะคุณปูน
ถามเขาก็ตอบว่า she go to hospital
อ่า
ค่ะ
สุดาไอไอมารีก็จะไป
ที่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลเขาไปโรงพยาบาลนะอะไรอย่างนี้นะคะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มานะเขาก็เลยถามว่า what happened
ขึ้นเออเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นอ่า
เออเกิดอะไรขึ้นเขาถึงไปอยู่โรงพยาบาลประมาณนี้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
สุดาก็เลยตอบว่า
She accompanied her mother to see the doctor เขาก็บอกว่าเหมือนกับอะไรไม่ไม่แม่เนี่ยป่วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะอยู่ที่ไปพบหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
อ่าไปพบไปพบ อ่าไปพบหมอใช่ค่ะ
มานะเขาบอกว่าโอ้ย please tell her I miss her I have to go now goodbye สุดาก็ตอบว่า
See you later นะคะตะกี้
ค่ะ
accompany นี้ก็หมายถึงว่าไปกับอ่าเขาบอกว่าไอ้มาไอ้มารีเนี่ยหล่อนเนี่ยไปไปกับแม่ไปกับแม่ของเธอที่ไปหาหมอเออ
ค่ะ โรงไปหาหมอค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้มานะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะโทรหานะว่าเป็นยังไงเหมือนว่าสอบถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไง
อ่า อ่า เออมานะเขาบอกว่าฉันเนี่ยก็คิดถึงคิดถึงมันมารีเหมือนกันค่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะโทรหานะ ไปก่อนนะสุดา
ค่ะ อ่า อ่า
สุดาก็บอกว่า เดี๋ยวเจอกัน see you later
ใช่ see you later เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันนะอ่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เรามาดูนะคะ นี่สำนวน see you later ใช้ในกรณีที่ไม่ได้ระบุเวลานะคะ ในกรณีที่ผู้สนทนาต้องการกล่าวลา โดยการระบุเวลาที่จะพบกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอน ให้ใช้สำนวนดังนี้นะคะ มีอะไรบ้างคะอาจารย์
See you tomorrow.
และพบกันวันพรุ่งนี้
See you next year.
ไว้พบกันปีหน้า
See you on Sunday.
และพบกันวันอาทิตย์นะคะ นี่ การบอกลาในกรณีที่มีธุระสำคัญนะคะ ที่จะต้องขอลากลับก่อน ใช้สำนวนดังนี้นะคะ
I better be on my way.
จำเป็นจะต้องไปแล้ว
I be back.
เดี๋ยวฉันกลับมาค่ะ เรามาดู situation ที่สองนะคะ ว่าเขาพูดกันยังไงบ้างนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็คือมีใครบ้างคะอาจารย์
มีแก้วตาเขาก็จะถามว่า I'm teach the supplementary lesson on Saturday.
อ่า มารีก็ตอบว่า that's a very kind of you.
อืมก็อ่าแล้วก็แก้วตาก็จะตอบอีกว่า It's my pleasure goodbye.
มารีก็บอก see you on Sunday ค่ะ อันนี้เขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เป็น เป็นระหว่างครู ครูกับนักศึกษา
ครู นักศึกษาแก้วตากับมาลีใช่ไหมคะใช่
นะคะ บาลีใช่ค่ะ เขา เขาก็เหมือนพูดว่า เดี๋ยวเขาจะสอนเสริม supplement supplementary เนี่ย แปลว่าเหมือน เหมือนเพิ่มเติมหรือสอนเสริม
เพิ่มเติมให้สอนเสริมให้
อ่า บทเรียนในวัน ในวันเสาร์ ในวันเสาร์เนี้ย
ใช่ค่ะในวันเสาร์นี้นะ
อ่า
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย that's a very kind of you เหมือน เหมือนหมายถึงว่าเป็นความใจดีอะไรอย่างของครูที่ที่คุณครูที่จะสอนเพิ่มเติมให้นะคะ
ค่ะใช่ใช่ของครู ค่ะ
แล้วก็แก้วตาก็จะบอกว่า
ค่ะ
it's my pleasure goodbye นะคะ ก็เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวให้มา ให้มา ให้มา เอ่อเรียนกันใช่ตามความต้องการก็เหมือน
มาเรียนนะ มาเรียนรู้มาสอนเสริมค่ะ
เหมือนว่า เอ่อ ครู ครูก็บอกว่าเหมือนเขายินดีเอ่อ
ค่ะ
ยินดีที่จะสอนใช่ค่ะ
ยินดีที่จะสอนให้ ยินดีที่สอนให้ให้มาลีเพิ่มเติมประมาณนี้นะคะแล้วมาลีก็เลยตอบว่า
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
see you on the
On Sunday อ่า
Sunday เจอกันอีกทีหนึ่งคือวัน
จะ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะอ่าอันนี้นะคะเรามาดูนะคะ การกล่าวลาคู่สนทนาเพื่อแสดงความห่วงใยใช้สำนวนอะไรนะคะอาจารย์
ก็ใช้คำว่า take care ก็เหมือนที่เรา
Take care
เราพูดกันอยู่ตลอด นะคะ
Take care นะคะ อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนอีกคำหนึ่งก็คือ
อ่าอ่า Take care your mind you เอ่อ of yourself ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะอ่า
ก็คือ ค่ะ อย่างนี้ก็คือเหมือนว่าห่วงใย yourself นะคะอ่าเราเราดูต่อไปสิคะ
อ่า ใช่
การบอกลาคู่สนทนาที่กำลังจะไปงานเลี้ยงหรือไปเที่ยวเนี่ย ใช้สำนวนดังนี้นะคะ มีอะไรบ้างคะอาจารย์
เออ have a good time
อ่า
แล้วก็ have a nice time
ขอให้มีความสุขนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ have a pleasant trip
อ่า
อันนี้หมายถึงให้เดินทางปลอดภัยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เดินทางปลอดภัยนะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็มี have a good
อ่า
holiday have a nice holiday ขอให้สนุกสนานในวันหยุดนะ ประมาณนี้นะคะใช้
เออ ใช่ค่ะ
ก็คืออันเนี้ยคำพวกเนี้ยก็คือบางครั้งเราใช้เป็นเป็นเป็นคำบอกเลยว่า take care นะอย่างนี้ได้เลยค่ะ
Take care อ่า
อาจจะไม่ต้องมีประโยคคำกริ่
ใช
ยาหรือว่าอ่าต่อไปก็คือเหมือนว่า
อ่า
take care เราก็รู้ว่า
เหมือนเราเข้าใจ พอพูดแล้วเราเข้าใจเลยว่า เออ อันนี้นะ take care ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
อ่าใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเป็นคำอ่าที่เราจะพูดให้เขารู้สึกดีประมาณเนี้ยใช่ไหมคะว่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
take care อะไรประมาณนี้นะคะอ่าต่อไปเรามาดู situation ที่สามนะคะอ่าทีนี้มีใครบ้างคะอาจารย์มีวิชัยกับ
อันนี้วิชัยค่ะเอ่อ
กับ
ก็เหมือนคำที่เรา เราเคยเรียนไปบทเรียนที่แล้วนะที่ Hi สุดา
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่
ค่ะ How are you doing
อ่าเขาก็สุดาก็บอกว่า not so well thank and you
ค่ะ อ่า แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่สบายใช่ไหมคะเออ
ไม่ค่อยสบายใช่ไหมคะขอบคุณนะที่ถามอะไรประมาณนี้
ใช
วิชั่ยก็ถามว่า Fine What's happened
เออเป็นอะไรใช่
เป็นอะไรคะ เป็นอะไร อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สุดาก็ตอบว่า I catch a cold
ค่ะ
I have to see the doctor now goodbye
อา เขาเหมือนเป็นหวัด
เป็นหวัดนะคะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปพบหมอ
วิ
จะไปหาหมอเนี่ยค่ะ
ใช่ อ่าไปก่อนนะ อะไรอย่างนี้ค่ะแล้ววิชัยก็เลยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
take care
อา
of yourself
มารี
มาลีประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดูแล ดูแลตัวเองค่ะ
ดูแลใช่ดูแลตัวเอง ต่อไปนะคะคือ situation ที่สี่นะคะ เรามาดูกันเนื้อหานะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มด้วยว่าเขาเป็นเพื่อนกันถูกไหมคะ Hi มาลี
ใช่ อา
อ่าขึ้นด้วย Hi มาลีทักทายกันนะคะ
ทักทายทักทายกันทักทายเหมือนเหมือนคนที่สนิทเป็นเพื่อนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ มาลีก็ตอบว่า Hi วิชัย What's up ค่ะ
เป็นไงค่ะ
ค่ะ วิชัยก็เลยตอบว่า very well thanks how about you
อา
ค่ะ ก็ถามว่าอ่าขอบคุณนะ แล้วเป็นยังไงบ้าง
อา
Fine thanks
อา สบายดี
I go ใช่ สบายดี สบายดีนะคะ ขอบคุณ I go to เชียงใหม่ to see the letter panda เขาจะไปเชียงใหม่นะคะ ไปดูแพนด้า
อา
ค่ะ วิชัยก็ตอบว่าอะไรคะ วิชัยก็ถามว่าอะไรอีกคะอาจารย์
How nice How nice
อ่า โอ้ ดีนะคะ ดีอะไรอย่างเงี้ยดี
ค่ะ อา
มารีก็ตอบว่า I have to go now I will buy something at the department store bye
Have a good time อ่าวิชัยก็ตอบ
อ่า Have a good time
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนอย่างตะกี้ที่บอกว่า เป็นวัน ท เที่ยวให้สนุก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้เขาบอกเลยว่าเขาจะไปเที่ยว
เที่ยวที่เชียงใหม่เพื่อไปดูแพนด้าค่ะ
ที่เชียงใหม่ไปดูแพนอ่าเขาก็คือบอกไปเลยแล้วเขาก็เหมือนคุยกันว่าโอ้ดีจังเลยเนาะได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดู
ค่ะ ก็ขอให้เป็นวันที่สนุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเที่ยวให้สนุกค่ะ
โอ ใช่ have a good time ค่ะ ต่อไปนะคะอ่าเรามาดูสิคะนี่การบอกลาคู่สนทนาในกรณีที่ต้องจากกันไปไกลนะคะให้ใช้สำนวนดังนี้นะคะอันไหนคะอันไหนคืออะไรมั้งคะ อาจารย์
Don't forget me
อ่าอย่าลืมฉันนะ
อา อา หรืออีกบางทีเขาก็จะพูดกัน Forget me not อย่าลืม่ฉัน
ใช ใช่อย่าลืมฉันค่ะอ่า
อย่าลืมฉันอา แล้วก็ Don't forget to write อย่าลืมทำไมเอ่ย
อย่าลืม เขียนจดหมายนะคะหรือส่งข่าวถึงกันนะ
เขียนจดหมาย ถึงกันและกัน อา
อ่า สุดท้ายค่ะ
Drop me Drop me a line ก็เขียน เขียนจดหมายถึงกันบ้างนะ
อ่าได้หรือว่าการที่บอกลาหรืออวยพรผู้สนทนาที่จะเข้าสอบหรือเสี่ยหรือเสี่ยงโชคค่ะอาจารย์ใช้สำนวนไหนคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เออ Good luck ไง Good luck อาโชคดี
Good luck ขอให้โชคดีนะคะ
โชคดีค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นภาษาที่เราคุยกัน
ใช่ Good luck ประมาณมันง่ายๆใช่ไหมคะอาจารย์อ่า
เสมอๆค่ะ ง่าย ๆค่ะ
ต่อไปก็คือการบอกลาคู่สนทนาที่มาเยี่ยมบ้านเรา และให้ใช้สำนวนดังนี้ก็คือ Please come again
ค่ะ
โปรดแวะมาอีกนะ
อ่า
We look forward to seeing you again พวกเรารอคอยที่จะพบคุณอีกนะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นสำนวนง่ายๆเลยค่ะ ที่เราจะใช้อย่าง good luck เนี่ยเราก็ใช้กันประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นคำง่ายๆเหมือนเป็นทับศัพท์อะนะเราเราคุ้นคุ้นคุ้นชินกับคำนี้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่เป็นคำง่ายๆ ใช่ค่ะใช่คุ้นเคยใช่ ใช่ค่ะใช่ เรามาดูนะคะ situation ที่ ห้า กันนะคะว่าเขาสนทนากันว่ายังไงบ้าง อ่า อันนี้คือใครบ้างคะอาจารย์
ก็จะมีมานะที่เขาจะถามนะคะ มานะก็จะถามว่า
ค่ะ
when we when when will you leave for England
อ่า
อ่า
วิชัยก็ตอบว่า next week you can visit me if you have time อ่า มานะเขาก็จะตอบว่าไงคะ อาจารย์
I love to have you already prepare on thing
ค่ะ Yes I will go to say goodbye to all the my cousin during this day. I'm afraid I have to go now. Bye.
อืมแล้วก็มานะก็จะตอบว่า don't forget to lie to write เพราะว่าเขาก็เหมือนจะคุยกันว่าอาจจะถึงอังกฤษวันไหนเขาก็เขาก็ตอบวิชัยก็ตอบว่า
ค่ะ ค่ะ
<clears throat> อาทิตย์หน้า แล้วคุณจะมาเยี่ยมมาเยี่ยมไหม มีเวลามาเยี่ยม
อ่า มีมามาเยี่ยมเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่เขาก็บอกว่าถ้าเผื่อเขามีเวลาเขาก็จะมา แต่นี่บางทีบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะแบบต้องเตรียมต้องเตรียมบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
ใช่ ค่ะ
อ่าเขาก็พูดอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ถ้าเผื่อนั่นก็บอกว่าก็อย่าลืม
ประมาณนี้
อย่าลืมเขียนจดหมาย อย่าลืมเขียนจดหมายมาหาเขาด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ประมาณนี้
Don't forget to write
ค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อสังเกตกันนะคะ ว่าการกล่าวลาเนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้าง คำศัพท์และสำนวนที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือหนึ่งคืออะไรคะอาจารย์
Accompany
เป็นคำกริยานะคะ หมายถึงไปด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะสองค่ะอาจารย์
Pleasure Pleasure
เป็นคำนามนะคะ หมายถึงความพึงพอใจค่ะสามค่ะ
Present
เป็นคำคุณศัพท์นะคะ หมายถึงเป็นที่พึงพอใจ
To look forward to
เป็นสำนวนที่ต้องตามด้วยกริยานะคะ ing นะคะ เท่านั้น อย่างวงเล็บนะคะ to look forward to บวก
Verb แล้วก็ ing
verb ing หมายถึงการตั้งตารอค่ะ อันที่ห้าค่ะ อาจารย์
To live for.
เป็นคำกริยานะคะ หมายถึงการเดินทางไปยัง ถ้าใช้ to leave โดยไม่มี for หมายถึงเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่อื่นนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของเรานะคะที่เราเรียนกันนะคะถึงเนื้อหาตรงนี้เรามีสองเนื้อหาแล้วนะคะอาจารย์ใช่อยากให้นักศึกษานะคะไปย้อนดูตั้งแต่การทักทายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ทักทายของเราค่ะ
แล้วก็มาถึงการกล่าวลานะคะก็คือเราจะได้เนื้อหาอย่างละเอียดนะคะอยากให้นักศึกษาไปปฏิบัติลองพูดคุยกันดูนะคะอาจารย์ว่าว่าจะยังไง
เราคุยกัน ค่ะ ค่ะ
นะเหมือนเหมือนสมใช่ใช่
แล้วเราเรา ทบทวนบทเรียน
ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ
อ่าแล้วเราก็จะรู้ว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด ถ้าเราฝึกฝน
ใช่ใช่ค่ะถ้าเราฝึก่ฝนไม่ยากนะคะเพราะว่าที่เราเอาเนื้อหามาเนี่ยก็จะมีอยู่ในบทเรียนทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้ไม่ได้ไปเอาเนื้อหาจากที่อื่นมานักศึกษาดูได้จากหนังสือใบงาน
บ อยๆใช่ ค่ะ อืม
นะคะได้เลยจากของคลาสรูมที่
ที่ ที่คุณครูทำไว้ให้
ที่ ใช่ที่คุณครูของอ่าสรชอ่าสอ่าสกรอำเภอเมืองทำไว้ให้นะคะอ่า
ส่วน ค่ะ ให้นักศึกษาเข้าไปดูตรงนั้นได้เลย
ใช่ใช่นะคะมีเนื้อหามากมายเลยนะคะได้ความรู้มากมายสำหรับวันนี้เราสองคนเป็นไงคะอาจารย์เราต้องกล่าวลาก่อนนะคะใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ อืม อา
Goodbye นะคะนักศึกษาทุกค
Goodbye Goodbye ค่ะ
น
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ